คุยด้วยเล่นกับน้องเงี้ยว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 
เจอรี่
ไอ้วะไอ้
เจอรี่อะ skip ทิปอะ เจอรี่ระวังนะ
ตัดผ่าเลยตอนไม่สนใจ
โดนอะไรอีกอะระวังอะไรอีกอะ
ไอ้กอนวิ่งผ่าวงเลยกำลังเล่นกับน้องเธออยู่อ่ะ
เออ
ผมกำลังมึนๆอยู่พี่
ไปแหละ แนวมึนๆมาอีกแล้ว มึนไว้ก่อน
ทำไมกอนเสียงสู้ใครไม่ได้เลย
ใช่ มากเลยอ่ะ มีแต่คนบอกว่าเป็น
แค่ไป
ก็เป็นจริงอ่ะ
ไม่ได้ใส่ร้ายเลยเห็นจัง
ก่อนถึงเราจะสู้ไม่ได้เดี๋ยวทำไปสักพักเดี๋ยวคนก็เชื่อแก
ว่าเนี่ย
ก็จะมีคนยืนพื้นประจำตัว
เราก็ยังคงโดนโหวตออก สบายใจขึ้นไหมเกินได้ยินจากหยก
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครฆ่าพี่วงเดี๋ยวก่อนใครฆ่าพี่วงกับเจอรี่
ฉันว่าต้องมีคนแค้นอีวงอ่ะเพราะว่ามันชั่วมากมันตอนมาเป็นฆาตกรมันเป็น
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ที่ห้องแอดมิน3คนมีใครบ้าง
หนู
ไม่มีผม
ไม่มีหนูอ่ะ
ไม่มีหนูด้วยเพราะว่าหนูไปเติมน้ำมันอยู่
เพราะว่าเห็นกรทำ quest เอที่เป็นเก้าอี้ยิงอยู่อ่ะ
พี่เห็นจาก map มีคนอยู่กับพี่3คน3คนคือมีพี่มีป๊อปและมีใครอีกคน
อยู่ในท่อพี่
ไม่รู้ว่ามันพี่ดูจากห้องแอดมินนะมันมี3คนที่
impostor เป็นหรือเปล่า2คนแล้วก็แบบ
ไม่ใช่ฉันอะ
ป๊อปรอบนี้ป๊อปชัวร์
เดี๋ยวก่อนอันนี้เจอศพที่ไหน
ก่อน
ป๊อปต้องถ้าป๊อปเป็นป๊อปต้องฆ่าเขาแล้วดีเพราะว่าป๊อปอยู่ในห้องแอดมินกับเขา
cooldown
แต่ว่ามีคนนึงอ่ะ
ว่า
cooldown เปล่าป๊อปกับพี่เนปเนี่ย
ศพพี่วงอยู่ไหนอะ
ป๊อป cooldown เปล่าวะ
ไม่เราก็เพิ่งเดินเข้าห้องแอดมินไงอยู่กับพี่เนทอะ
อ่ะ
พี่เนทอยู่ห้องไอ้นี่
พี่เนทโหวตใครอะ
ป๊อป
ไอโยกดิ
อ่ะอีกแล้วผมว่าป๊อปไป
ยืนปืนอีกแล้ว
มันกด skip ไปแล้วอ่ะ
พี่ยืนปืนพี่หยกอีกแล้วอ่ะ
skip อ่ะ skip
คลิปอีกแล้ว
เฮ้ย ป๊อป bye bye ออกจากยานเราไปเลย
พี่ใครพี่อะไรนะพี่เนกกับป๊อปเหรอ
ใช่พี่เนกับป๊อปชัวร์
อะไรวะ
พอเสียงมันมาจากกอนก็เริ่มไม่เชื่อแล้วกอนตามมาฆ่าพี่วันเนี้ย
อีกอนคนชั่ว
เนี่ยผมทำอะไรก็ผิด
อีกแล้ว
น้อยใจเบา
อันนี้อีกแล้ว
เอาไปคนชั่ว
ๆค่อยๆน้อยใจเบา
เฮ้ย
ผมว่าพี่เน
เฮ้ยมีคนตายเพิ่มเหรอ
อ๋อไม่ใช่
มี
ป๊อปโดนโหวต
อ๋อ
ผมเชื่อในสัญชาตญาณผม
พี่อยู่ห้องสีเขียวกูไม่เชื่อในสัญชาตญาณ
ถ้าเกิดสัญชาตญาณพี่ก็คือกรไง
เออ เนี่ย
กวางคนชั่ว
พี่นิว่าใครพี่นิว่าใคร
หมดก่อน
ฮ่า
Victory Victory
ทีแรกอยากจะโหวตหยกแต่กลัวเสียงแตก
เห็นไหมหนูเชื่อพี่หนูเชื่อพี่เลยเห็นปะยืนพื้นหนูว่าต้องเป็นพี่ปุ้มกับ กรหรือเปล่า
ไม่ว่าอ่ะไม่ใช่ละ
วิกว่า เชี่ย
วะ
กรเหรอกรเป็นจริงเหรอ
เออปุ้มแล้ว
เอาละ
ไม่ใช่ปุ้มเมื่อกี้ใครโหวตพี่เนทกับปุ้ม
ของหยกเหรอหยกเหมือนเนียนนะ
ไม่ใช่หนู
แน่นอนเมื่อกี้ใคร
ไม่ใช่หนู
โหวตพี่เนทกับปุ้มคนนั้น
มาแก้อันนี้ก่อน
ก็คือหยก
หนูกำลังไปแก้น่ะ แป๊บนึง
หยก100 เปอร์
หนูแก้อยู่ค่ะจะเป็นได้ยังไงคะ
เป็นก็แก้ได้โว้ย
อุ้ย พี่ปุ้มแน่เลยปิดประตูให้ไว
อีกกอนมันเป็นผีมันปิดได้ทุกที่เลย หยกชัวร์100 เปอร์
ใคร
เอาละจุ้ย
แล้วก็ได้แต่ว่าเกิดไม่ใช่ก็คือโหวตหยกไปเลย
หยกหยกไม่ทันแล้วต้องหยก
หยกชัวร์100 เปอร์
จังหวะนี้เป็นใครไม่ได้ใช่ไหมพี่นี่
พี่นี้ หนุ่ม
ไม่ตายไม่ยอมโหวตตัวเองฆ่าตัวตายเอาจากยานกูไปเลยนะ
ไม่ หนูจะเชื่อใน sense ของหนู พอ
ถ้าเกิดถ้าเกิดก็โหวตตัวเองออกจาก
ไม่
ไม่อย่าดื้อ
ถ้าไม่ใช่พี่
ก็คือหยกก็คือหยก
โหวต แต่ถ้าเกิดสองคนนี้เป็นพี่เนกกับพี่นิจำไว้คราวหน้า เธอไม่รอดแน่
นั่น
แกใส่ลายฉันอะ
นั่นใส่ร้ายฉันด้วยหยกอีสอน
เกมแล้วกูเหลือเกมจริง
ไม่ได้เป็น
วันนี้สอนกับเซนเซดูจากคนละทีม
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เนทเธอเป็นเหรอ
ไม่ใช่ฉัน
พี่เนทพี่เนท
ไม่ใช่ฉันจริง
หรือพี่เนท
ตัวแล้ว
โอ้เหนื่อยมาก พอกันทีไม่มีใครเชื่อฉัน พอจบ
คนไม่ใช่
พอละ คือปั่นกันไปปั่นกันมาจนงงไปหมดแล้ว
เออ
พี่นี้หรือเปล่า ถ้าเกิดพี่นี้กับพี่เนทเป็นนี่คือฉันร้องไห้อ่ะฉันบอก
ไม่ใช่มันเหลือคนเดียวเว้ย
เหลือคนเดียวใช่ปะ
โอ้โห
พี่เน
ยังไงอ่ะ
คือ
บอกแล้ว
พี่เนท
มีใครเชื่อผมบ้างเปล่า
ป๊อปพี่ทำสำเร็จป๊อป
เก่งมาก
คือกูเนี่ยนะกูโดนปาดเลยจาเนสฆ่ากูเลยแบบแค้นสาหัสอ่ะแล้ว
พี่เนสจะบอกว่า
พี่เนท
กูเห็นป๊อปเดินผ่านป๊อปมึงกด report เชื่อป๊อปแม่งเดินเฉยเลยขึ้น
พี่ปุ้งหนูขอโทษ
พี่นิกก็ยังจะเดินไปกับพี่เนทเนาะ
ไปห้องแอดมินเลย
ยูกิ I'm sorry
พี่เนสอีกคนหนึ่งที่อยู่คือหวาน
ใครเชื่อผมบ้าง